สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BEDE HD นะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้เราจะมา VS ENB นะครับผมก็อ่าวันนี้ไม่ได้ E ไม่ได้ VS ดีกว่าเปรียบเทียบนะครับผมก็อันนี้แบบอ่าแบบลง ENB แล้วนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ลงก็จะเป็นแบบในปกคลิปเลยนะครับผมอ่าวันนี้พี่มาแจก ENB นะครับน้องๆนะครับ ENB ตัวนี้ก็เป็น ENB สวยงามนะครับผมอ่าไม่เหมือนในคอมหรอกแต่จะแบบสดใสนะครับมีเงาด้วยนะครับผมนี่ไงเวลาอ่าใกล้จะมืดแล้วนะครับกับ สิบโมงตอนเช้านะครับผมอ่านะครับผมท้ายคลิปนะครับมีวิธีการสอนลงนะครับน้องๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่เป็นกำลังใจให้พี่ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าให้พี่ทำคลิปต่อไปดูให้จบนะครับผมน้องๆนะครับถ้าอยากลงเป็นก็ดูให้จบนะครับเดี๋ยวเราลองขี่ไปดูในเมืองดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาตอนคืนดูดินะครับผมตอนกลางคืนก็สวยนะน้องๆดูดินะครับพี่รู้สึกว่ามันคือแบบถ้าเราไม่ได้ลง ENB เวลาเราเล่น จี ที เอ แบบนี้นะมันรู้สึกไม่อรรถรสอ่ะเออเข้าใจไหมน้องๆมันไม่อรรถรสแล้วก็ไม่รู้สึกเบื่อนะครับผมเวลาเราเล่นออนไลน์อย่างเงี้ยเวลาเราไปฟาร์มของฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเล่นในเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยมันดูแบบว่าสบายตานะครับผมถ้าเราเล่นแบบเดิมๆมันก็คลาสสิกเกินไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองปรับเวลาตอนเช้าประมาณเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับประมาณสิบโมงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟพี่ก็เดี๋ยวพี่จะเอาทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงนะครับผมอ่านะครับผมรถแม่งคอมอยู่นี่เลย <laughs> เดี๋ยวนะครับผมโอเคเราไปดูกันนะครับผมอ่าเราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าทำการกดตัวอันที่สองนะครับแตกไฟล์นะครับผมแล้วก็ใส่รหัสไฟล์นะครับผมนะครับรหัสไฟล์น้องดูเอาเลยนะครับ K I N D แล้วก็เว้นวรรคด้วยนะแล้วก็ B U Z Z นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นชื่อของเครดิต ENB ตัวนี้นะครับผมแล้วก็กดติ๊กไปเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ copy data นะครับกับ แซม นะครับสองตัวนี้เลยนะครับอ่าลงได้ตัวตัวสิบเอ็ดแล้วก็ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็กลับไปนะครับ Android Data หา com dot star game จี ที เอ นะครับผมลงเลื่อนลงไปตัวเกมน้องเลยแล้วก็ไฟล์แล้วก็กดวางเลยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นะครับบ๊ายบาย